เด็กชายไม่พูดจนอายุ 4 ขวบพูดประโยคแรกกลางดึกทำพ่อแม่ขวัญผวา ตัดสินใจย้ายบ้านทันที สุดท้ายได้รู้ลูกเป็นอะไรข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะ เขารายงานเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งในมณฑลเหลียวหนิงประเทศจีนนะคะ ที่แพทย์ตรวจร่างกายแล้วทุกอย่างปกติ แต่จนถึงอายุ 3 ปีค่ะ เขาก็ยังไม่ยอมพูดเลย ซึ่งมันทำให้พ่อแม่รู้สึกหนักใจมากนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งในกลางดึก เด็กชายที่พูดช้าได้เริ่มพูดประโยคแรกออกมา แต่คำพูดแรกนั้นทำให้พ่อและแม่ตกใจจนขนลุก และตัดสินใจย้ายบ้านทันทีค่ะ ปีเจียรุย เด็กชายที่เกิดในปี 2547 ที่เมืองเล็กๆในมณฑลเหลียวหนิง ขณะนั้นพ่อแม่อายุ 40 และ 36 ปี ทั้งคู่รู้สึกดีใจมากที่มีลูกคนแรก หลังจากแต่งงานกันมาหลายปีนะคะ และแน่นอนว่าทารกน้อยถูกเลี้ยงดูอย่างดี เหมือนเป็นเพชรล้ำค่าเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากแม่ของเขาเฉินเซียวหลาน แต่งงานและมีลูกเมื่ออายุมากแล้วนะคะ เธอจึงระมัดระวังเป็นพิเศษในระหว่างตั้งครรภ์ เธอกลัวว่าจะมีปัญหากับการพัฒนาของลูกในครรภ์ หลังจากตั้งครรภ์ได้ 10 เดือนค่ะ และคลอดออกมา เด็กชายตัวน้อยน่ารักมีสุขภาพดี และทุกอย่างก็ดูปกตินะคะ พ่อแม่จึงรู้สึกโล่งใจในช่วงที่ลูกเติบโตขึ้น พ่อแม่ให้ความรักและการดูแลอย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะแม่ที่คอยเอาใจใส่และให้ความรักอย่างเต็มที่ แต่เมื่อเด็กชายอายุได้ 3 ปีเฉินเซียวหลานเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกตินะคะ เมื่อลองย้อนกลับไปคิดว่าลูกชายของเธอไม่เคยเรียกคำว่าพ่อหรือแม่เลย เด็กที่อายุเท่านี้ควรจะสามารถพูดคุยกับเพื่อนๆได้ แต่เขากลับไม่ยอมพูดแม้แต่คำเรียกง่ายๆ และยังไม่ยอมพูดอะไรเพิ่มเติม เฉินเซียวหลานจึงได้บอกความกังวลนี้ให้กับสามีรับรู้ค่ะ ปีเจียหมิง เมื่อปีเจียหมิงทราบนะคะ ทั้งคู่เคยสังเกตปัญหานี้ ตั้งแต่ลูกอายุ 1 ขวบหรือ 2 ขวบ และได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ แพทย์ได้ให้ความมั่นใจว่าพัฒนาการของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน การพูดก็มีความแตกต่างกันออกไป ขอเพียงสุขภาพของเด็กดี พ่อแม่ต้องพูดคุยกับเขาบ่อยๆ เด็กจะเริ่มพูดได้ในไม่ช้านะคะ หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ และชีวิตก็ยังดำเนินต่อไปตามปกติ แต่เมื่อพวกเขาพบว่าลูกชายอายุ 3 ปีแล้วยังไม่เคยพูดสักคำเลย พวกเขาเริ่มรู้สึกกังวลว่าเด็กอาจจะเป็นใบ้ ดังนั้นพวกเขาจึงพาลูกไปตรวจที่โรงพยาบาลหลายแห่งในเมือง แต่ผลตรวจทุกครั้งก็เหมือนเดิมค่ะ เด็กชายมีสุขภาพดี ระบบการได้ยิน และตัวชี้วัดอื่นๆก็ปกติ ไม่มีข้อบ่งชี้ว่ามีปัญหานะคะ แพทย์อธิบายค่ะว่าเด็กบางคนอาจจะพูดช้ากว่าปกติ ไม่ควรรีบร้อน ผ่านไปอีกครึ่งปีสถานการณ์ของเด็กชายก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แม้พ่อแม่จะพยายามกระตุ้นให้เขาพูด โดยการเปิดเพลงเด็กเล็ก เล่าเรื่องราว พูดคุย และฝึกการฟัง แต่เขาก็ยังไม่ยอมพูดคำไหนออกมาเลยนะคะ วันหนึ่งเมื่อเด็กชายอายุครบ 4 ปี ดูเด็กคนอื่นๆที่ไปโรงเรียนอนุบาลแล้วขณะที่ลูกชายของเธอยังไม่สามารถแสดงออกได้เต็มที่เฉินเซียวหลานและสามีเริ่มรู้สึกวิตกและตัดสินใจว่าจะพาลูกชายไปที่โรงพยาบาลใหญ่ในกรุงปักกิ่งในวันรุ่งขึ้นเพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียดและขอคำปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะคืนนั้นเมื่อถึงเวลาใกล้เที่ยงคืนพวกเขายังไม่ได้นอนและกำลังพูดคุยเกี่ยวกับแผนการวันถัดไปอยู่นะคะจู่ๆเด็กชายก็วิ่งออกมาจากห้องนอนของเขาพร้อมกับร้องไห้เหมือนเจอฝันร้ายเขาไม่สามารถหยุดร้องไห้ได้เฉินเซียวหลานอุ้มเขาไว้และพยายามปลอบโยนเขาเพื่อให้ลูกชายกลับไปนอนหลับอีกครั้งแต่ในวินาทีถัดมาเด็กชายกลับเริ่มพูดออกมาเขาพูดว่าแม่ครับในห้องของผมมีเสียงดังมันเป็นครั้งแรกนะคะที่เธอได้ยินลูกชายพูดแล้วยังพูดประโยคยาวๆอีกด้วยพ่อแม่รู้สึกตกใจและดีใจพร้อมกันค่ะเฉินเซียวหลานก็กอดหัวลูกชายและมองเขาด้วยความทึ่งแต่ความดีใจก็อยู่ได้ไม่นานนะคะพวกเขากังวลอีกครั้งห้องของลูกชายมีการปิดผนึกและกันเสียงได้ดีมากๆทำไมถึงมีเสียงพูดได้ล่ะจากการตรวจสอบและยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรพวกเขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะลูกชายฝันร้ายและพูดจามั่วๆจึงไม่ได้สนใจนะคะเนื่องจากลูกชายเริ่มพูดได้ตามปกติแผนการการเดินทางไปกรุงปักกิ่งก็ถูกยกเลิกค่ะแต่ในอีกไม่กี่คืนถัดมาเด็กชายมักจะตื่นกลางดึกร้องไห้และเรียกหาพ่อแม่และเขาก็บอกพวกเขาว่ามีคนพูดในห้องของเขา เขายังบรรยายรายละเอียดมากขึ้นว่าเสียงมาจากใต้ดินและเป็นเสียงของคุณลุงคนหนึ่งแม้พ่อแม่จะไม่เชื่อในเรื่องภูตผีปีศาจแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าเด็กๆบางคนมีดวงตาที่สามสามารถเห็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่เห็นจริงๆหรือเปล่าพ่อแม่ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดและนอนกับลูกชายแต่ทุกอย่างดูปกติแต่เด็กชายยังคงยืนยันว่ามีเสียงมาจากใต้ดินเพื่อความปลอดภัยและให้ลูกมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะเฉินเซียวหลานจึงตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเดิมและเช่าบ้านเดี่ยวในเขตชานเมืองเพื่อให้ครอบครัวย้ายไปอยู่ที่นั่นค่ะหลังจากการย้ายบ้านแล้วปัญหาเงียบลงสักระยะหนึ่งเด็กชายไม่แสดงความหวาดกลัวว่ามีคนพูดจากใต้บ้านอีกแล้วแต่พวกเขากลับพบว่าเด็กชายมีความสามารถในการรู้ล่วงหน้าเหตุการณ์เล็กๆหลายอย่างยืนยันว่าเด็กชายสามารถคาดการณ์เวลาที่พ่อของเขาจะกลับบ้านได้อย่างแม่นยำพ่อของเขาทำธุรกิจและเวลาเลิกงานไม่แน่นอนแต่ทุกครั้งที่พ่อใกล้จะกลับบ้านเด็กชายสามารถรับรู้ได้ล่วงหน้าเริ่มแรกเด็กชายบอกแม่ว่าพ่อกำลังจะกลับบ้านซึ่งผู้เป็นแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะแต่ครึ่งชั่วโมงต่อมาเมื่อเห็นสามีเปิดประตูเข้ามาเธอก็รู้สึกตกใจแม่พ่อแม่ถามเขาว่าเขารู้ได้อย่างไรเด็กชายบอกว่าเขาสามารถได้ยินเสียงก้าวเท้าของพ่ออาจจะเป็นไปได้ว่าเขามีพลังพิเศษเพื่อทดสอบนะคะเฉินเซียวหลานจึงให้ลูกชายทำนายว่าพ่อจะนั่งรถเมล์สายไหนกลับบ้านซึ่งเขาก็สามารถบอกได้อย่างแม่นยำว่าพ่อจะนั่งรถเมล์สายไหน ข่าวเกี่ยวกับพลังพิเศษของเด็กชายแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วและทีมงานจากรายการโทรทัศน์ยังได้เชิญเขาไปที่สตูดิโอเพื่อทำการทดสอบการแสดงความสามารถด้วยค่ะเด็กชายได้แสดงความสามารถพิเศษของเขาบนเวทีเรื่องการฟังเสียงและบอกหมายเลขซึ่งแม้จะอยู่ห่างกันคนละห้องเขาก็สามารถพูดอย่างมั่นใจว่าเบอร์โทรศัพท์ที่คนในห้องนั้นกดคือหมายเลขอะไรและใครเป็นคนกดการแสดงที่น่าทึ่งนี้นะคะทำให้ผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการตกใจพวกเขาได้ตรวจสอบอย่างละเอียดในด้านหูจมูกและคอพบว่าโครงสร้างหูของเขาปกติแต่ความสามารถในการฟังของเขานั้นแตกต่างจากคนทั่วไปการตรวจสอบพบว่าปีเจียรุยมีความไวต่อเสียงสูงมากเขาสามารถได้ยินเสียงที่อยู่นอกขอบเขตการได้ยินปกติของคนทั่วไปแม้แต่เสียงที่เบาเกือบจะเป็น0 เดซิเบลจากระยะหลายร้อยเมตรเขาสามารถแยกแยะเสียงรอบข้างได้อย่างแม่นยำและจับเสียงที่ละเอียดอ่อนที่แทบจะไม่สามารถได้ยินได้และมีความสามารถในการจำที่ยอดเยี่ยมสามารถบันทึกความแตกต่างเล็กๆในเสียงได้สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงพูดได้ช้าและทำไมเขาจึงอ้างว่าได้ยินเสียงพูดจากใต้ดินในบ้านเก่าของเขากรณีแรกเกิดจากการที่เขาได้รับข้อมูลจำนวนมากก่อนที่เขาจะอายุ3 ขวบและเมื่อยังเด็กเขาจึงไม่สามารถแยกแยะหรือรับรู้ข้อมูลได้ดีพอซึ่งส่งผลให้เกิดอุปสรรคด้านภาษากรณีที่2เกิดจากการที่เขามีการฟังที่ไวมากและบ้านที่เขาเคยอยู่ห่างจากที่จอดรถใต้ดินไม่ถึง100 เมตรเขาจึงได้ยินเสียงพูดมาจากที่นั่นคู่สามีภรรยาไม่ได้นำความสามารถของลูกชายไปพูดโอ้อวดหรือทำให้ลูกเกิดความหลงตัวเองแต่พวกเขาได้นำความสามารถนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาและเข้าใจโลกดนตรีโดยการขุดค้นและขยายศักยภาพของลูกชายภายใต้การแนะนำของพ่อแม่ปีเจียรุยเริ่มต้นการเดินทางทางดนตรีตั้งแต่อายุ5 ขวบเขาเรียนเปียโนตั้งแต่ชั้นประถมและเติบโตขึ้นเรื่อยๆรวมถึงได้แสดงความสามารถในงานแข่งขันเปียโนหลายครั้งและได้รับรางวัลมากมายปัจจุบันปีเจียรุยอายุ 20 ปีแล้วและกลายเป็นเยาวชนที่มีความเป็นศิลปินและความรู้ทางวิชาการอย่างเต็มเปี่ยมเขายังได้แสดงความสามารถอันโดดเด่นในเทศกาลดนตรีนานาชาติเรื่องราวของเขาคือกรณีศึกษาแห่งความสำเร็จในการศึกษาพ่อแม่ได้ค้นพบพรสวรรค์ของลูกและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทำให้ลูกมีความสามารถโดดเด่นและก้าวหน้าไปในทางที่รุ่งโรจน์เคสนี้อาจจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับพ่อแม่ในการเรียนรู้และนำไปปฏิบัติตามค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ